สวัสดีจ้า สบายดี FC ทางช่องนะคะ พหัส family ค่ะ ตอนเช้าวันที่ 21 นะคะ กรกฎาคม 2566 เนาะ นี่ค่ะ แม่เพ็ญกำลังปลูกฟักทองค่ะ นี่ค่ะ กำลังสิงามเนาะ ต้นไม้บักเขือบักพริกค่ะ นี่ค่ะ FC เฮ็ดไปจังซี่ล่ะ พอได้มาสวนมาทงเราจะได้เห็น ได้เก็บนั่นเก็บนี่เมือเฮือนกัน มีกำลังใจเด้เนาะค่ะ นี่ค่ะ เพ็ญกำลังปลูกค่ะนี่ บักพริกบักเขือ นี่ค่ะ <laughs> ปลูกหน่อยๆ พอไว้ได้กินนะคะ เพราะว่าพอไว้อะ เวลามาทุ่งนามาสวนกะสิได้มีอันเก็บเมือเฮือนนำเนาะ ค่ะ โอ้ ผักขะงามมาสั่น บ่ได้เก็บ บ่ได้เอามีดมา นี่ค่ะ มาเบิ่งทุ่งนาค่ะ ว่าเขาเจ้า มื้อนี้เขาเจ้าจะเอารถไถน้อยเดิน รถไถเดินตามเนาะค่ะ ผักสะอมหรือว่าผักขะเนาะ มันสิเอามาไถให้เนาะค่ะ ต้นกล้วย นี่ค่ะ เพิ่นดำแล้วแค่ไฮ่เดียวค่ะ มื้อนั้นเนาะ รถคันใดมากะล่ม รถคันใดมากะล่มค่ะ นี่ค่ะ คลิปนี้ก็จะพา FC ไปเอาแนวทางเนาะค่ะ ลาวพัฒนาเนาะ ของย่าขวัญ ของเซียนนาดี ของตาปากน้ำโพนะคะ เอาภาพบรรยากาศตอนเช้าอยู่ที่ทุ่งนาค่ะ เขียวชอุ่ม เขียวฉ่ำเต็มทุ่งนาเลยเนาะ ช่วงนี้เนาะ งามหูงามตาไปเบิดเนาะ คันหน้าแล้งแล้วจะเป็นแห้งๆ แล้งๆ เนาะค่ะ นี่ค่ะ นั่นจะเป็นที่ของหมดมัดนะ Channel เนาะ นั่นจะเป็นที่ของอาเดือนค่ะ เนาะ ส่วนนี้จะเป็นของพี่ประหัสค่ะ นี่ค่ะ <laughs> ของพี่ประหัสค่ะ พาเด็กๆ มาเสียหญ้า ปลูกผักปลูกหญ้าไว้กินเนาะ ค่ะ คันเป็นจังใดค่ะ แนวทางของอาญาขวัญเนาะ ป๊าด FC เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ ของเซียนนาดีกับของตาปากน้ำโพเนาะ เข้าแต่ตัวรูดเนาะค่ะ จับคู่พลาดไปค่ะเนาะ FC ค่ะ นี่ค่ะ ทุ่งนาเขียวฉ่ำเลยเนาะ นี่ค่ะ มาเด้อ จักหน่อยไปกลับบ้าน ไปกลับบ้านมาแต่ลาวนี่ สงสัยจะได้กินยอดมันแล้วนี่เนาะ ว่านี่มาปลูกตะไคร้ ตะไคร้ค่ะ นี่ปลูกเลียบตามฝั่งนี่ค่ะ ตะไคร้เนาะ ถ้าปลูกใส่กลางสวนมันจะฮกเนาะ ใบมันหลาย ปลูกใส่ตามฝั่งค่ะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ นำแนวทาง นำภาพบรรยากาศมาฝากมาต้อน FC ก่อน แล้วก็จังสิพา FC ไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะเนาะ ผู้ใดเคยกินดอกข่าเนี่ยค่ะนี่ ไปกินกับป่นกับอีหยังเนาะ ดอกข่าอ่อนค่ะนี่ เพิ่นปลูกตั้งแต่ปีกายเนาะ ปลูกปีกายหลายอย่างคือกันค่ะ แต่ว่ามันตายหมดเนาะค่ะ FC มันแดดร้อนหลายค่ะ นี่ค่ะ ปีนี้มาเริ่มปลูกใหม่เนาะ เพิ่นมักปลูกต้นไม้แต่ว่าบ่มีเวลาค่ะ มักปลูกผักปลูกหญ้าเนาะ อยู่บ้านคือกัน แต่ว่าบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปแน่ เอาคำแพงแน่เนาะ เยาะแยะๆหลายอย่าง ดอกกระเจียวค่ะ FC กำลังออกดอกอ่อนๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิขยายออกอีกอยู่นี่ มันแผ่ออกแล้วเนาะ กำลังออกดอกอ่อนๆค่ะนี่ค่ะ นี่นั่นก็สิสองดอก โอ้ย พอกลับป่นแล้ว เดี๋ยวสิเอาไปกลับป่นก่อนนะคะ ค่ะ เนี่ย เอา เดี๋ยวตามนี้เนาะ เอาภาพบรรยากาศมาฝากแล้วก็จะพา FC ไปเบิ่งตัวเลขนำกันว่ามื้อนี้จะได้ตัวใดเนาะค่ะ อย่าลืมเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เพ็ญด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ทางช่องพหัส family แล้วก็ช่องน้องคำแพง Channel นะคะ ค่ะ ตามนี้นะคะ ไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ นี่เนาะค่ะ FC หลังจากไปเบิ่งภาพบรรยากาศที่ทุ่งนามาเนาะค่ะ เพ็ญก็จะเอาแนวทางมาฝากมาต้อนเนาะค่ะ ลาวพัฒนามาฝากมาต้อน FC ทางช่องเนาะค่ะ นี่ค่ะ มาเบิ่งของวันที่ 19 กันก่อนเนาะค่ะ นี่ค่ะ ของย่าขวัญค่ะ FC ย่าขวัญค่ะ ให้มาค่ะ 5 กับ 8 5 กับ 8 ขอโทษหลายๆ 58 57 87 51 81 18 17 <laughs> ว่าเบิ่งตัวหนึ่งอ่านไปตัวหนึ่งเนาะค่ะ เว้าไปตัวหนึ่งเนาะ นี่ค่ะ เข้าล่าง 58 เข้าบน 878 เนาะค่ะ ออกตัวกลับเนาะ เข้าทั้งบนทั้งล่างค่ะ ของย่าขวัญมื้อนี้ตามต่อให้แล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ตามต่อให้แล้วค่ะ ลาวพัฒนาของย่าขวัญเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ ของย่าขวัญเข้าแล้ว กะของตาปากน้ำโพค่ะ ให้มารูด 2 กับ 5 เนาะค่ะ รูด 2 กับ 5 นี่ค่ะ จับคู่ให้ 720 7270 เนาะค่ะ 20 23 50 53 บ่เข้านะคะ ออก 58 นะคะ กับ 78 ค่ะเนาะ จับคู่บ่เข้าเนาะ เข้าตัวรูดเนาะ เบิ่งดีๆเด้อเนาะ นี่ค่ะ ตัวรูดของอาจารย์ไสวกับของเซียนนาดีเข้าดีดีเนาะ แต่ว่าเพิ่นจับคู่บ่เข้าค่ะ ช่วงนี้เนาะ บ่เป็นหยังค่ะ ส่วนของเซียนนาดีค่ะ เพิ่นให้วิ่งรูด 3 กับ 5 เนาะค่ะ มาที่ 5 แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะค่ะ นี่ เพิ่นให้ 52 53 05 15 เนาะ บ่เข้าเนาะ ก็บ่เป็นหยังค่ะ มื้อนี้แก้มือใหม่ได้มาแล้วค่ะ แนวทางค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้ได้มาแล้วค่ะ ลงไปเลยค่ะ สามอาจารย์ค่ะ ของเซียนนาดี แล้วก็ของตาปากน้ำโพ แล้วก็ของย่าขวัญเนาะค่ะ เอาไปเลยค่ะ สามอาจารย์นะคะ นี่ค่ะ ของเซียนนาดีค่ะ วันนี้วันที่ 21 กรกฎาคม 2566 เนาะ วิ่งรูดบนล่างค่ะ ให้มา 9 กับ 8 นะคะ 9 กับ 8 เพิ่นวงกลมให้ที่ 9 นะคะ ก็คือ 89 80 88 69 79 70 เนาะค่ะ ส่วนตัวกันของเพิ่นก็มี 01 90 ค่ะ เพิ่นวงกลมให้ที่ 89 69 แล้วก็ 79 เนาะ วงกลมให้เน้นให้ที่สามคู่ค่ะ นี่ค่ะ และแนวทางเนาะค่ะ ลาวพัฒนาของเซียนนาดีเนาะ วิ่งรูดบนล่างให้มา 9 กับ 8 ค่ะ ตัววิ่งตัวรูดเพิ่นให้เน้นที่ 9 นะคะ จับคู่ให้ 89 80 88 69 79 70 เนาะค่ะ ส่วนตัวกันก็มี 01 90 ค่ะ นี่ค่ะ ลาวพัฒนาเนาะ ของเซียนนาดีค่ะ เอามาต่อของตาปากน้ำโพกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ของตาปากน้ำโพวันนี้ลาวพัฒนาให้มารูด 8 กับ 1 นี่ค่ะ ตรงกันที่ 8 เนาะ ของตาปากน้ำโพกับของเซียนนาดีเนาะ ตัววิ่งตรงกันที่ 8 ค่ะ นี่ค่ะ จับคู่สามตัวให้มี 744 ค่ะ 74 แล้วก็ 44 แล้วก็จับคู่สองตัวก็มี 87 80 17 10 เนาะ นี่ค่ะ เลขธูป วันนี้จะเข้าไหมเนาะ สองงวดแล้วเนาะ ไม่เข้าเนาะ เลขธูปเนาะ 701 ค่ะ ขอให้เข้าเด้อค่ะเนาะ นี่ค่ะ ลาวพัฒนาเนาะ ของตาปากน้ำโพค่ะ วิ่งรูด 8 กับ 1 เนาะ จับคู่ 744 74 44 87 80 17 10 ค่ะ เลขธูปจะมี 701 นะคะ เอาไปเฮงๆ รวยๆ กันเลยจ้า เขียนวันที่ก่อนค่ะ ไม่ได้เขียนวันที่ให้ FC ค่ะ ลืมเขียนวันที่ค่ะ วันที่ 21 เนาะ ทับ 7 66 ค่ะ เอา ลืมเขียนวันที่ให้ค่ะ เดี๋ยวจะหลงหน้าหลงหลัง แม่เพ็ญช่วงนี้เบลอๆ หลงหน้าหลงหลังเนาะ ทำคลิปกับทำผิดเนาะ นะคะ มาแล้วมาต่อของย่าขวัญกันเลยค่ะ ว่ามื้อนี้ได้จักคู่ค่ะ นี่ค่ะ ย่าขวัญได้มาค่ะ 54 เนาะค่ะ แนวทางลาวพัฒนาของย่าขวัญเนาะค่ะ หลังจากเข้าบนล่างว่ามื้อนี้มาตามต่อกันว่าจะเป็นจังใดต่อเนาะค่ะ ให้มา 54 56 51 14 16 แล้วก็ 46 เนาะ นี่ค่ะ ของย่าขวัญมีหกคู่เนาะค่ะ 54 56 51 แล้วก็ 14 16 46 เนาะ นี่ค่ะ มาแคปหน้าจอนำกันค่ะ ของสามอาจารย์ค่ะ สามเซียนค่ะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ ลาวพัฒนาเนาะ ของเซียนนาดี ของตาปากน้ำโพ แล้วก็ย่าขวัญค่ะ เนาะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุด ให้มาก็ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะ ทุกๆ เซียน ทุกๆ อาจารย์ที่ให้มาเนาะ แล้วก็ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ ตามนี้เนาะ แคปหน้าจอเอาจ้า หลังจากได้ตัวดีตัวเด็ดไปแล้วก็ขอให้ FC ทางช่องพหัส family ทุกๆ ท่าน เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ไปด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคๆ หมานๆ สุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะ เดินทางไปทางใดก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ ต้นไม้เขียวช้ำเลยค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า